เฮ้ยบางทีงูที่เก็บอยู่บนหัวมันจะโผล่ออกมานะพี่อ้อนะ
จริงเหรอ มันแรงไปเหรออ่าโอเค
แรงไปนิดนึง
เออ
เอาเล่นไงไปไงมาพอตีเล่นหน้าบ้านเนี่ยโดยปกติคนทั่วไปพอเล่นหน้าบ้านก็จะไม่ค่อยก้าวเข้าคอร์ตนะ
ค่ะ
เออใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะใช่
ตัดสินใจยังไงอะอุ้ม
ก็เหมือนอยากลองจริงจังดูบ้างอะค่ะลองดูแบบว่าเอ๊ะเราถ้ามาเล่นที่คอร์ตเนี่ยมันก็จะได้เหงื่อด้วยใช่ไหมคะแล้วก็จะได้ฝึกการเล่นเป็นกติกาซึ่งตอนแรกพอมาถึงเล่นไม่เป็นเลยเฮ้ยตีอะไรกันต้องอยู่เลนนี้ต้องอยู่ตรงนั้นต้องเสิร์ฟอย่างนี้ต้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม อื ม ปกติไปตีกับใครบ้างครับเพื่อนๆในกวนที่แบบว่าถ้าไปเจออุ้มก็ต้องเจอกวนนี้ทุกครั้งเลยทีเดียว
จะเป็นเพื่อนนอกวงการนะคะมันก็จะเป็นเพื่อนสมัยเรียนมัธยมด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
คำถามง่ายๆเลยอุ้ม
ค่ะ
เพื่อนสวยไหมครับผม
โอ้โหทุกคนพี่
จริงเหรอ
จริงๆใสๆแบ๊ว
พี่ว่าโลกใบนี้ไม่มีใครสวยกว่าอุ้มแล้วครับผม
ๆเอ้ยเอ้ย
ตายแล้ว
เป็นคนตลกนะ
ครับผมอ่ะ
ตลกฝืด
งั้นงั้นงั้นถามต่อ
ขอบคุณ มาก
แล้วแล้วเพราะว่ากีฬาแบดมินตันหรือเปล่าครับผมที่ทำให้น้องอุ้มเนี่ยดูเซ็กซี่ดูแลตัวเองรูปรงรูปร่างถึงได้ผอมเพรียวเป๊ะขนาดนี้อุ้ม
ขอบคุณมาก เออเออเออ
ก็มีส่วนมากนะคะจริงๆเป็นคนที่แบบถ้าไม่มีเวลาจะไม่ค่อยได้แบบไปออกกำลังกายเลยจะรู้สึกว่าแบบ
อ๋อ
พอมีเวลาอยากอยากนอนอ่ะพอว่างปุ๊บอยากนอนอยากไปสปาอยากนอนเฉยๆใช่อยากแบบว่าออกกำลังกายโดยที่ไม่ต้องเคลื่อนไหวได้ไหมอะ
อยากนอนก็ชอบนอนนะฮะ
เพราะแต่ก่อนเราจำภาพอุ้มได้คือจะมีเนื้อเนื้อหน่อย
อืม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 
ค่ะใช
ใช่ไหมฮะตอน่นี้คือผอมเพรียวลงมาสวยเลย
ใช่ค่ะก็เล่นแบดมินตันเนี่ยแหละค่ะอืมว่า
ใช่ใช่เป๊ะมาก ครับผมนะครับนี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามก่อนนะวันนี้จับไม้แบตเป็นแบบไหนเป็น
จบยังไง
ใช่ใช่
เป็น V shape ยัง
ใช่ ได้ข่าวว่ามือเราเจ็บข้อมือจงข้อมือเจ็บนะครับมารายการ Smash อีกตั้งทีหนึ่งเนี่ยก็ต้องได้วิชาความรู้กลับบ้านไปเล็กๆน้อยๆครับน้องอุ้มครับนี่เรามีกูรูของเรารออยู่แล้ว
จับยังไงคะ
คือทุกทีอุ้มจับอย่างนี้ถูกไหมครับวันนี้อุ้มต้องเปลี่ยนแล้วจับไม้ตั้งไม้ตรงๆนี้ถูกป่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
ครับมือมันจะมีร่องนิ้วอยู่ตรงนี้อุ้มใส่เข้าไปตรงนี้ถูกไหมครับ
เขาเรียกว่าจับแบบ V shape ใช่ ไหมฮะ
V shape ถูกครับแล้วมันจะมีอุ้งมืออยู่ด้านล่างนะครับ
อ๋อ
ห่อไปแบบนี้แล้วนิ้วก็ล็อกเป็นแบบนี้ลองดูลองดู
อ่าลองดูลองดูลองดูนะครับ
อย่างนี้เหรอะคะ
ไม่ใช่ครับนี่นี่เป็นแบบนี้นี่
นะฮะ อืมนะฮะอีกนิดนึงครับผมอีกนิดนึงจะถูกแล้วครับอุ้มครับ
ปึ๊บนี่ นี่ปึ๊บตีปั๊บปั๊บนี่อ่า
อ่าคุณผู้ชมครับผมเราจะปล่อยให้ทั้งสองคนนะครับ
ไม่เห็นถนัดเลย
in love กันไปก่อนนะครับผมจะอยู่นิ่งๆเฉยๆนะฮะแหมนะได้ทีนะพี่อ้อนะ
ครับ ไม่เพราะแบตจริงๆถามพี่บอยเนี่ยมันใช้ข้อมือ
อ่าใช่นะฮะ
มันใช้ข้อมือเล่น
เคยเคยตีแล้วแบบว่าจับไม้ไม่เป็นจับอย่างเงี้ยค่ะตรงเนี้ยแล้วมันกระแทกตรงเนี้ยวัน
อืม
ใช่
รุ่งขึ้นเขียวม่วงแบบ
ใช่ไม่ได้
ช้ำไป
อ
ไม่ได้คือแบดมินตันืเนี่ย
หมดเลย
ม
ถ้าเล่นไม่ถูกต้องมันก็จะมีอาการบาดเจ็บตามมานะ
ใช่นะครับต้องฝึกให้ถูกต้องตามทักษะแล้วก็ basic ด้วยเดี๋ยวพี่บอยสอนให้ไม่ต้องกลัวเรื่องนี้พี่เป๊ะจ้ะถามต่อว่าความถี่ของน้องอุ้มเนี่ยนะครับแต่ละสัปดาห์เนี่ยกี่ครั้งครับผม
ใช่
ดูทำดู
ไม่หมายถึงอะไรครับ
หมายถึงว่าคอร์ดตีแบดเออ
ทำเรื่องมากคำถาม
อ๋อหมายถึงติ๊กว่า
คุณนะหมายถึงอะไร
ผมหมายถึงว่าออกไปกินข้าวกับเพื่อนๆเนี่ยความถี่เป็นกี่ครั้งแต่จริงๆเราจะถามเรื่องแบด
อ๋อ
ใช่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 
อาทิตย์หนึ่งเล่นขนาดคุณมีเวลาขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่มีเวลาขนาดนั้นนะคะจริงๆถ้าตอนช่วงที่มีเวลาก็จะพยายามให้ได้อาทิตย์ละสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอที่ช่วงถ่ายละครติดๆกันเนี่ยเราขี้เกียจมากอะเหมือน
ครับผม
อืม
แบบเหนื่อยมากก็อาจจะได้เหลือแค่แบบอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งอะไร
อืม
อื
อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มคือพี่บอยเข้าใจอุ้มนะเพราะว่าการเข้าฟิตเนสหรือว่าเข้าไปแบบลู่วิ่งเนี่ยบางครั้งมันออกกำลังกายก็จริงแต่มันไม่สนุกอะ
อืม ไม่สนุก
ไม่ได้ feel
มันไม่ได้ความท้าทายอะดรีนาลีนในร่างกายมันไม่ไหลอะ
ใช่ ถูก อันนี้มันได้แบบกรี๊ดกร๊าดได้หัวเราะเพื่อนบางทีเพื่อนทำท่าทุเรศทุเรศอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบหัวเราะเพื่อน
นั่นไง นั่นไง
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
จุดนี้ยิ่งได้กรี๊ดนี่พี่ยิ่งชอบเหมือนได้ปลดปล่อยอะพี่อ้อ
เออ
เดี๋ยวถามอุ้มหน่อยตอนอุ้มไปเล่นกับเพื่อนๆที่คอร์ตเงี้ยครับ
ค่ะ
มันมีแมตช์ไหนที่แบบเราเล่นแล้วแบบประทับใจสนุกสนานที่สุดในชีวิตไหม
มันมีแมตช์ไหนอะคะ มันก็จะมีแมตช์ที่มีเวลาเรามีเพื่อนผู้ชายไปด้วย แล้วก็จะมีเพื่อนผู้ชายที่เขาเล่นเก่งๆอะค่ะ
อืม
ครับ
แล้วเขาก็จะแบบเหมือนอยู่สองฝั่งใช่ไหมคะ เราก็จะไปเป็นเหมือนตัวเสริมเขาอะไรเงี้ยแล้วเขา
อ่ามีผู้ชายไว้คุมเรา
อ่า
ใช่ผู้ชายก็คุมอยู่ข้างหลังเราอยู่ข้างหน้า
อืม
อ่าแล้วค่อยแบบตบเบาๆอะไรเงี้ย
นะฮะ
แล้วคือพอผู้ชายเล่นเก่งๆเนี่ยเขาก็ตบโป๊กพากโป๊กพากอะไรอย่างเงี้ย
นี่ผู้หญิงนี่อยู่ข้างหน้าผู้ชายก็อยู่ข้างหลังไป
ใช
ครับ
ผู้หญิงก็คอย่รับลูกหยอดผู้ชายก็รุกไปสีด้านหลังอ่ะ
อ่าถูก
อ่า
เออเห็นปะละ
ต้อง
ไม่ปกติคุณเล่นด้านไหนครับ
คุณ ผมก็บอกแล้วว่าแล้วแต่อารมณ์นะอุ้มเนาะแล้วแต่วินาทีนั้นๆแล้วก็คู่ของเราว่าใครแบบเน้นลุกเน้น
เออ
เออ
รับอะไรอย่างเงี้ยเออพี่ก็ถนัดแนวนั้นไป
ใช่
นะครับ
เอาละอันนี้เป็นธรรมเนียมของ
ค่ะ
Smashit เลยนะคุณผู้ชมครับคือถ้ามาละก็คงจะต้องถามว่าถ้าครั้งหนึ่งคุณมีโอกาสอยากจะตีแบดอยากเล่นแบดในคอร์ตอย่างเงี้ยเต็มๆเลยคุณอยากเล่นกับใคร
อ่า
แหมไม่ต้องตอบเลยเมื่อกี้เพิ่งพูดไปไปประกรณ์ค่ะอ่า
อ๋อบอยปกรณ์นะครับ
ทีมงานครับต่อสายหาบอยปกรณ์ อะไรนะฮะไม่ได้ซื้อบัตรเติมเงินขอโทษครับอุ้มเรา
เสียใจมากค่ะพี่อ๋อ
เรา ไม่ได้ก็คงต้องเลือกแถวๆนี้แล้วล่ะอุ้ม
เออใช่บอยปกรณ์เนี่ยมีใครที่แบบคล้องจองกับบอยปกรณ์บ้างแล้วก็
อ๋ อ พี่บอยชาครินจุมมิ่งอันน่า
อันนัทขอบคุณครับ
เอาละเดี๋ยววันนี้จัดให้คู่นี้เขาจะต้องปะทะกันสักเล็กน้อย
ได
นะครับเดี๋ยว้ดูเดี๋ยวดู basic อุ้มด้วย
ค่ะ เออ
อืม
แล้วดูฝีมือด้วยแล้วก็เดี๋ยวพี่บอยจะได้แบบว่าเออ
สอนด้วยนะคะ
ได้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 เพราะว่าว่างๆเราก็จะได้อาจจะไม่ตีด้วยกันเพราะตีคอร์ดเดียวกันอยู่แล้ว
บอกน้องสอนน้องนิดนึง อุ้มเล่นแบดมาพอสมควรอะไรเงี้ยเรามองว่าข้อดีของการเล่นแบดมินตันมันเป็นยังไงบ้าง
อย่างแรกเลยคือมันได้ออกกำลังกายทุกส่วนนะคะ
อืม
แล้วก็เราได้วิ่งใช่ไหมคะ ได้วิ่งได้ทำให้หัวใจเราได้แบบได้ burn ได้ออกกำลังกายเต็มที่อย่างเงี้ยหัวใจมันจะเต้นแรงมาก สังเกตว่าเราแบบออกกำลังกายในการตีแบดเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็มันได้ทุกสัดส่วนจริงๆนะ เพราะเราก็เห็นผลว่าจากการที่เราตีแบดแล้วเนี่ยค่ะ
เหรอ
เออสัดส่วนที่เราอยากจะให้มันลงมันก็คือมันก็ลงอะ
ส่วนไหนอะส่วนไหนอยากลงส่วนไหนอยากเพิ่มบ้างอะพี่บอยอยากรู้จังเลยเพราะว่าพี่ก็เล่นแบดพี่อยากรู้ว่าท่าของน้องอุ้มหรือว่าลักษณะการเล่นของน้องอุ้มเนี่ยมันเพิ่มอวัยวะส่วนไหนให้มันใหญ่ขึ้นหรือว่าส่วนไหนให้มันเล็กลงอะไรอย่างเงี้ย
อืม เล่นแบดมันเหงื่อออกมาเลยเพิ่มยังไงอะ
มัน burn มากกว่านะ
ไม่เผื่อก็จะมีเทคนิคไง
คือใหญ่ขึ้นเนี่ยมันอาจจะอาได้ได้ได้ firm ในเรื่องของกล้ามเนื้อแขนใช่ไหมเออเพราะว่าเราต้องแบบ
อ๋อนี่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 
ใช้กำลังแขนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะ
ใช่ใช่ใช่
firm ตรงนั้นไป
ครับคือมองทิศทางของกีฬาแบดมินตันนี่ยังไงบ้างครับ
อุ้มว่านะเป็นอะไรที่ดีมากนะคะกับการออกกำลังกายแบบเป็นแบดมินตันในอย่างแรกอย่างที่บอกคือมันได้ออกกำลังกายทุกสัดส่วนจริงๆแล้ว
อืม อืม
อ่า
ก็เหมือนแบบเราได้ได้มาทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆหรือว่าครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะบางทีบางคนอาจจะรู้สึกว่าการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดูแบบโหดร้ายดูแบบ
อืม ครับ
อ๋อ
ว่าโอ๊ยมันหนักเกินไปสำหรับฉันอะไรอย่างเงี้ยคงทำไม่
อืม อืมอืม
ครับ
ได้อะไรเงี้ยคือถ้าเกิดว่าเราเริ่มที่จะแบบอ่ะค่ะเริ่มมาเริ่มมาเข้ามาตีในคอร์ตอะไรเงี้ยแล้วก็มากับเพื่อนๆอะไรเงี้ยค่ะนอกจากจะได้แบบออกกำลังกายแล้วด้วยเนี่ยก็ยังได้แบบว่าโอเคมี
ครับ สังค
สังค
ม
มใช
อืม
นะฮะอารมณ์เพราะว่าบางครั้งเวลาเราไปไปไปตีแบดเนี่ยนะฮะเราอาจจะเจอเพื่อนใหม่ๆที่เราไม่ได้ไม่ได้รู้จักอาจจะมีเพิ่มเพื่อนเพิ่มขึ้นอะไรทำนองนี้นะฮะทีนี้จะถามต่อว่าเวลาที่แบบว่าผู้หญิงส่วนใหญ่เข้าใจผิดอย่างน้องอุ้มนี่หุ่นดีเห็นไหมครับพี่อ๋อเออเป๊ะขนาดนี้เนี่ยนะฮะบางคนแบบอยากลดน้ำหนักแต่ว่าไปกินยงกินยาอะไร
่ค่ะถูกต้อง ค่ะ
เออ
อย่างเงี้ยเออ
เออมุมนี้ต้องให้อุ้มเป็นคน
อืม
ใช่ใช่ใช่
พูด พูดนิดนึง
เป็นคนที่ไม่เคยกินยาลดความอ้วนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นไอ้พวกที่เขาว่าให้กินเพื่อ
อาหารเสริมอะไรพวกนี้
อาหารเสริมดักจับไขมันหรือว่าอะไรพวกนี้ไม่เคยกินเลยค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาใส่เข้าไปอะมัน
ครับครับ
มันมีอะไรบ้างเนาะ
คืออะไรใช่แล้วก็มันก็อันตรายกับ ร่างกายเราค่ะ
อืม
สำคัญจริงๆเลยคือเรื่องของการควบคุมอาหารถ้าอยากจะผอมเนี่ยอย่างน้อยหลังแรกเราต้องรู้ว่าอะไรที่เรากินไม่ได้อะ
อืม
ครับ
ของทอดไม่ควรทาน
ครับผมของมัน
ของมันหรือว่าเป็นพวกแป้งอะไรเงี้ยค่ะคือตอนช่วงอุ้ม diet เนี่ยอุ้มจะไม่กินแป้งเลย
จ๊ะ
ส่วนหนึ่งคุณผู้ชมครับผมว่าหนึ่งคือควบคุมอาหารสองออกกำลังกายให้ให้ดีเลยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็
ใช่ออกกำลังกาย ถูกต้องค่ะ
ร่างกายมันก็จะโอเคแบดมินตันช่วยได้เยอะข้อที่หนึ่งคือเหงื่อออกหนักมาก
ใช่
มาก
นะครับข้อที่สองคือไม่ไม่โดนแดดมากผู้หญิงเนี่ยก็ยังโอเคเพราะตอนแรกผมได้ข้อมูลอุ้มยังตกใจเลยเฮ้ยจริงเหรออุ้มยังมาเล่นแบดมินตันเลยเหรอ ก็เลยบอกเออ
<laughs> ไม่ไม่ชอบตากแดดไงคะเราเป็นคนที่
อ่า
มันเป็นกีฬาในร่มด้วย
กลัว ใช่มันเป็นกีฬาในร่มแล้วมันก็ได้ผิวด้วยนะจริงๆแล้วพอเราวิ่งออกกำลังกายมากๆเหงื่อออกอย่างเงี้ยเนี่ยสังเกตพอเราเล่นเสร็จอะหน้าเราจะแก้มชมพูเลยอะ
อืม
อ๋อ
เนอะเวลาที่เลยแบบวิ่งออกกำลังกายเยอะๆอะไรเงี้ย
แล้วแล้วทำไมเวลาพี่บอยเล่นแล้วพี่บอยกลับมาหน้าดำทุกทีเลยอ่ะอุ้มงงอ่ะ
พี่บอยครับพี่บอยผิวคล้ำครับพอเล่นแล้วมันออกเขียวๆครับผมเอาละคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจากนี้ครับเดี๋ยวให้น้องอุ้มนะฮะไปเปลี่ยนเครื่องแต่งกายเป็นนักแบดมินตันสาวก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูคุณอุ้มกับลีลาของเขาครับแต่ช่วงนี้ครับระหว่างรอ How to Smash ครับ
สวัสดีครับ อยู่กับมิสเตอร์แบดอีกครั้งนะครับ ในช่วง How to Smash นะครับ วันนี้นะฮะหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะฮะเราได้แนะนำไปเทคนิคในการเสิร์ฟเดี่ยว ยังไงไม่ให้เสียเปรียบ วันนี้สำหรับคนที่ชอบเล่นคู่ อยากจะรู้ว่าเสิร์ฟลูกคู่ยังไงไม่ให้เสียเปรียบเนี่ยนะฮะวันนี้ได้รู้แน่นอนครับโค้ช
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับตกใจหมด
วันนี้เสิร์ฟลูกหน้าไงไม่ให้เสียเปรียบครับโค้ช
ครับ ก็อย่างที่บอกในครั้งที่แล้วนะครับว่าการเสิร์ฟประเภทคู่เนี่ยจะมีนะครับคู่แข่ง คอยจด
ครับ
ในการเล่นลูกหน้า
คอยจดคอยจดยังไง
ไม่ใช่ครับจดไม้แบตครับ
อ๋อเขาเรียกว่าการจดไม้แบตอา
อ่าจด่ท่า เพราะนั้นเวลาเสิร์ฟต้องเลียด แทบจะเลียดกว่าเดี่ยวเพราะว่าเขาจ้องหน้าอย่างเดียวเขาจะไม่ต้องระวังหลังเยอะ
ทำไมทำไมตีคู่เขาถึงต้องเสิร์ฟหน้าโค้ชทำไมเขาไม่เสิร์ฟหลังกันเหมือนเดี่ยวเพราะอะไรฮะ
เพราะว่า ในประเภทคู่เนี่ย
อืม
เราเอาเส้นออกเนี่ยคือเส้นนะครับเส้นรองคือเขาเรียกเส้นรองก็คือเส้นก่อนเส้นหลัง
ครับ ครับ
ทำให้เราระยะเสิร์ฟเนี่ยสั้นเขาสามารถกระโดดตบได้ง่ายกว่า
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
มันเราจะนิยมเสิร์ฟหน้ามากกว่า
ลูกมันก็จะไม่ถึงหลังคอร์ตซะทีเดียวเพราะถ้าเกิดว่าเกินเส้นในเงี้ยถือว่าออกแล้ว
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เส้นหน้าก็คือถือว่าช็อต
เส้น short อ่าถูกต้องครับ
แล้วด้านข้างนะครับเหมือนเดี่ยวไหมฮะเส้นออก
อ่าด้านข้างนี่จะเป็นเส้นนอกเลย
อ๋อเส้นนอกเลย
จะนับแค่ลูกเสิร์ฟนะครับลูกเสิร์ฟเนี่ยเอาเส้นรองคือเส้นเส้นก่อนเส้นหลังเส้นเดียวที่เหลือพอเสิร์ฟแล้วปุ๊บเส้นนอกทุกอย่าง เวลาเล่น
คืออย่างนี้ผมสรุปอีกทีนะครับหลายๆคนอาจจะงงคือเวลาเสิร์ฟเนี่ยจะมีเส้นที่กำหนดออกด้วย
ใช่ครับ
คือเส้น
เส้นก่อนเส้นหลังนะครับ
อ่า เขาเรียกว่าไงดีเส้นใน
อ่าเส้นใน
เส้นในข้างหลังถือว่าออกแต่ว่าพอเสิร์ฟเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยคือเส้นนอกทั้งหมดเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
ถึงจะเรียกว่าออก
อ่าใช่ครับ
แต่ถ้าเดี่ยวเนี่ยเส้นข้างเนี่ยเส้นในถือว่าออกใช่ไหมฮะโค้ช
ครับใช่ครับ
อันนี้ก็ต้องดูดีเพราะว่าการการแข่งแต่ละประเภทเนี่ยก็แตกต่างกันไปด้วยเอาละครับแล้วเสิร์ฟยังไงให้ได้เปรียบครับโค้ช
อันนี้เป็นกติกาใช่ครับ ครับ อ่าครั้งที่แล้วเราเสิร์ฟประเภทเดี่ยวนะครับ
ครับ
กำหนดจุดยืนเราบอกว่าเราต้องยืนไกลกว่าปกติใช่ไหมครับไกลกว่าประเภทคู่นี้การเสิร์ฟประเภทคู่เนี่ย
ครับ
เราต้องยืนแทบจะติดเส้นหน้าเลยนะครับ ขาเส้นใกล้เส้นข้าง
ครับ
ขาหน้าใกล้เส้นหน้า
เอาแล้วเราไม่ต้องระวังตรงกลางแล้วเหรอครับ เหมือนเดี่ยว
เพราะว่าตรงนี้จะมีคู่ขาเราอยู่การการเล่นคู่เนี่ยจะมี
ครับ
partner คอยระวังหลังให้เราอยู่นะครับ
ครับ
เวลาเสิร์ฟเสร็จเราจุดที่เราระวังคือตรงนี้ในตำแหน่งของเรานะครับข้าง